สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้เราอยู่กันใน EP ที่ 19 นะครับ ของคอร์สติว STATICS กับพี่ตั้นนะ ตอนนี้เราอยู่กันในหัวข้อของ Resultant 2 มิตินะครับ อ้าว Resultant 2 มิติมันเป็นยังไง มันทำยังไง มาดูกันเลยครับ Resultant นะครับ มันก็คือการที่เรารวมแรงและโมเมนต์ทั้งหมดในระบบของเรานะครับ แล้วก็ยุบมันให้เหลือเพียงแค่แรงแรงเดียวนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นแรงลัพธ์ Resultant นั่นเอง วิธีทำนะครับน้อง มันก็จะทำแบบนี้เลย อ้าว ให้เป็นวิธีทำเลยนะ step ที่ 1 ครับ เราจะต้องทำการย้ายแรงนะครับ ทั้งหมดเลย ไปไว้ที่จุดใดจุดหนึ่ง ในที่นี้พี่จะไว้ไปที่จุด G นะครับ เราทำการย้ายแรงนะครับ แล้วก็โมเมนต์นะครับ คู่ควบนะ ไปไว้ที่จุดใดจุดหนึ่ง ในที่นี้พี่เลือกเป็นจุด G อาจจะเป็นจุดอื่นก็ได้นะครับ พอเราย้ายแรงและโมเมนต์ คู่ควบทั้งหมดไปที่จุดใดจุดหนึ่งจุด G แล้ว เราก็จะได้แรงลัพธ์ R ออกมาครับ แต่ว่าเราจะได้ไอ้นี่ด้วยซิกมาโมเมนต์รอบจุด G โผล่มาด้วยนะครับ step ที่ 2 เราก็จะทำการย้าย R ออกไปนิดนึง เพื่อให้โมเมนต์ตัวนี้มันหายไปนะครับทำการย้าย R นะครับ เพื่อกำจัด ให้โมเมนต์คู่ควบหายไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะเหลือแค่ resultant ก็คือเหลือแค่แรงลัพธ์ R อย่างเดียวครับ เอามาดูกันเลยดีกว่านะครับทำยังไงนะ เอาให้เห็นภาพเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับ โจทย์บอกว่าจงแทนแรงและโมเมนต์ทั้งหมดด้วยแรงเพียงแรงเดียว ก็คือ resultant นั่นเองครับ แรงลัพธ์เพียงแรงเดียว พร้อมระบุตำแหน่งที่กระทำวัดจากจุด G นี่แหละ โจทย์เขาบอกว่าให้วัดจากจุด G ดังนั้นเวลาเราจะคิดเนี่ยพี่ก็จะใช้จุด G เป็นจุดที่เราจะย้ายแรงไปนะครับ มาดูกันเลยครับ การย้ายแรงนะก็ง่ายๆเลยครับวิธีทำเราก็ทำการรวมแรงทั้งหมด เลยเราจะให้แกน x ของเรานะครับ ไปทางขวาเป็นบวกนะ แล้วก็ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกนะครับ แบบนี้ มาดูกันเลยครับ พี่บอกว่าให้ทางขวาเป็นบวก เราจะหาซิกมา fx เลยนะครับ หรือเรียกว่า rx ก็ได้เนาะนี่นะครับ มาดูเลยครับ แรงแรกนี่เลย 60 ไปทางขวาเป็นบวกนะ ก็ใส่ 60 ไปเลยครับ เป็นบวก เสร็จแล้วตัวนี้เป็นแรงแนวตั้งไม่เกี่ยวนะ เอาเฉพาะแรงแนวนอนแนว x นะครับ ดังนั้นตัวนี้แตกแรงมาได้เลยครับนี่ 200 cross 15 ใช่ไหม ไปทางขวาก็เป็นบวกนะครับ 200 cos 15 โอเคไหมครับ แล้วก็ตรงนี้อีกครับ ตัวนี้แตกแรงแนวแกน x นะครับ แนวแกน x นะ เป็น 120 cos 70 ครับ อ้าว แต่มันชี้ทางซ้ายเป็นลบนะครับ 120 cos 70 องศาครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น องค์ประกอบของแรงลัพธ์ตามแนวแกน x นะครับ ได้ 212.14 ออกมาเป็นบวกแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นทิศทางขวานะครับนะ เป็นทิศไปทางขวา โอเคครับ ถัดไป เราตอนนี้เราได้ซิกมา fx แล้วนะ แรงลัพธ์ตามแนวแกน x แล้วนะครับ ถัดไปครับเราก็จะไปหาแนวแกน y เพิ่มด้วยครับ แนวแกน y พี่ให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกนะครับ มาดูกันเลยซิกมา fy หรือเรียกว่าเป็น ry ก็ได้นะ ตัวนี้ครับ 80 ชี้ลงนี่ ติดลบเลยลบ 80 ชี้ลง ตัวนี้ครับ 120 แตกแรงลงมาครับเป็น 120 อะไรเอ่ยไซน์ใช่ไหม ไซน์70 นะครับ โอเคไหม120ไซน์70 แล้วตัวนี้ก็แตกแรงลงมาครับเป็น 200ไซน์15 นั่นเองครับ ชี้ลงหมดเลยนะ ติดลบหมดเลยนะครับ เป็นลบ 200ไซน์15 ลบ 120 นะครับ แล้วก็ไซน์70 โอเคไหมครับ มีทั้งหมด 3 แรงที่ชี้แนวดิ่งแนว y นะ แต่มันติดลบหมดเลยครับ ดังนั้น ry ของเรา กดเครื่องคิดเลขนะครับ ออกมาเป็นลบ 244.53 นิวตันครับ เครื่องหมายติดลบบ่งบอกว่าทิศมันชี้ลงนะครับ พี่ขอเปลี่ยนให้เป็น ค่าบวกแล้วใส่ทิศทางบอกไว้ว่าเป็นทิศชี้ลงครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้แล้ว ผลรวมของแรงลัพธ์ตามแนวแกน x ครับ แล้วก็ ผลรวมของแรงลัพธ์ตามแนวแกน y ครับ ถ้าน้องๆจะเขียนออกมาเป็นเวกเตอร์ r นะครับ เราก็จะเขียนว่าเป็น 212.14i โอเคไหมครับ แล้วก็ลบ 244.53 j นะครับ หน่วยเป็นนิวตันแบบนี้เนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราทำการ รวมแรงลัพธ์และเสร็จแล้วเราก็จะต้องหาโมเมนต์รอบจุด G ด้วยนะครับ นี่ เราต้องไปหาโมเมนต์รอบจุด G ด้วยครับ มาดูกันเลย เดี๋ยวค่อยๆเขียนไปทีละแรงนะตรงนี้ขอลบไปก่อนนะครับ มาดูเลยครับโมเมนต์นะ การหาโมเมนต์อย่าลืม F คูณ D นะ โมเมนต์เท่ากับ F คูณ D F คือแรง D คือระยะตั้งฉากจากจุดหมุน นะครับ ไปตั้งฉากกับแนวแรงมาดูกันเลย พี่ให้ทิศทวนเป็นบวกนะครับ ซิกมา โมเมนต์รอบจุด G โอเคเอาแรงไหนก่อนดี มาดูทีละแรงเลยนะครับตัวนี้ก่อนเลย60ครับ60มันทวนหรือตามรอบจุด G นี่เลยแนวแรงพุ่งนี้เลยแนวแรงนะ นี่แนวแรงพุ่งแบบนี้เลยดังนั้นเวลามันดึงนะครับมันก็จะดึงอย่างนี้ วาดให้ดูนะจุด G นะครับ อย่างนี้แล้วก็แนวแรงพุ่งแบบนี้60นิวตันเวลามันดึงหมุนรอบจุด G มันก็จะหมุนเป็นตามเข็มนาฬิกาถูกไหมตามเข็มนาฬิกาแต่ว่าพี่ให้ทิศทวนเป็นบวกนะดังนั้นตามเข็มต้องติดลบครับลบ60นี่คือ F นะ D คือระยะจากจุดหมุนนะครับไปตั้งฉากกับแนวแรงนี่เลยระยะ D ของมันคือตรงนี้ ถ้าแรงเป็นแรงแนวนอนระยะ D เป็นระยะแนวตั้งนะครับน้องๆลองดูในรูปนี้นะตรงนี้คือระยะ D ครับตรงนี้ ถามว่าระยะ D ของมันเท่าไหร่ครับ ใช่180ตรงนี้ไหม บางคนบอกน่าจะใช่นะไม่ใช่นะครับน้อง180นี่มันคือระยะจากจุดบนนี่จนถึงจุดล่างนี่ แต่ว่ามันต้องหักตรงนี้ด้วยครับเนี่ย ต้องหักระยะตรงนี้ออกไปด้วยซึ่งระยะตรงนี้นะครับมันคือนี่เลย50ตัวนี้ครับมองเห็นไหม ดังนั้นต้องเป็น180ลบ50นะครับลบ50ไปด้วยเหลือ130มิลโอเคไหมครับ เหลือ130มิล ซึ่ง130มิลเนี่ยก็คือ 0.13 เมตรนั่นเองครับ โอเคไหมครับตามทันไหม F คือแรงแนวนอน D คือระยะแนวตั้งนะไม่ใช่180ต้องลบ50ไปด้วย โอเคนะครับผ่านไป1แรง ถัดไปครับไปแรงที่2เลย ตัวนี้ผ่านไปแล้วนะครับแรงที่2เอาเป็น80แล้วกันนะครับ80แนวแรงมันพุ่งลงมาอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นแรงแนวตั้งระยะแนวนอนครับระยะจากจุด G ไปตั้งฉากกับแนวแรงพุ่งมาเลยนี่ ตั้งฉากกับแนวแรงเส้นนี้เลยนะครับระยะ D ของมัน ถามว่าจะเกิดโมเมนต์ทวนหรือโมเมนต์ตามรอบจุด G ครับเวลามันดึงลงมาหมุนรอบจุด G มันจะหมุนเป็นหมุนตามเข็มถูกไหมครับตามเข็มอีกแล้ว ทวนเป็นบวกตามก็ต้องติดลบนะครับ80นะครับ80อันนี้คือ F เนาะ ระยะ D คือตรงนี้เลยครับ D นี่ตัวนี้ที่เขียนอยู่เนี่ยใช่640ไหมครับ ต้องเป็น640ลบกับใครครับลบกับตรงนี้ไปด้วยเนี่ยตรงนี้ก็คือ50ดังนั้นต้องเป็นลบกับ50ไปด้วย640ลบ50ก็เหลือ590ใช่ไหมครับเหลือ590มิล ก็คือ 0.59 เมตรนั่นเองครับอันนี้คือ D ของมันนะ โอเคไหมครับตามทันไหม นี่นะ80คูณกับ 0.95 อ่ะผ่านไปนะครับอันนี้ผ่านไประยะ D ของอันนี้ ตอนนี้เราไป2แรงแล้วนะครับ2แรงแล้วนะครับถัดไปครับเอาตัวไหนก่อนดีเอา200นี่ก่อนนะ200แตกแรงแนวนอนครับ แนวแรงพุ่งอย่างนี้เลยนะครับแตกแรงแนวนอน แนวแรงพุ่งไปทางขวาอย่างนี้เลย เวลาหมุนรอบจุด G นะครับมันก็จะหมุนตามเข็มอีก ระยะ D ตรงไหนครับระยะ D นี่จากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงครับนี่ตามนี้เลยนะฮะ ระยะ D นะ ตามเข็มติดลบอีกแล้ว F คือเท่าไหร่ครับต้องเป็น200อะไรนะ200 cos อะไร cos 15 200 cos 15ครับระยะ D คือเท่าไหร่ แรงแนวนอนระยะ D เป็นระยะแนวตั้งใช่520ไหม มันต้องลบใครไปด้วยครับลบกับระยะตรงนี้ไปด้วยเนี่ย50ครับ520ลบ50เหลือ470มิลนะครับก็คือ 0.47 ครับ โอเคไหมครับ520คือระยะทั้งหมดลบ50ตรงนี้ออกไปด้วย เหลือ470นะครับเป็นมิลก็กลายเป็นเมตร 0.47 โอเคครับผ่านไปอีกแล้ว ถัดไปครับไปดู อันนี้แตกแรงแนวนอนถูกไหมแตกแรงแนวนอนถ้าเป็นแตกแรงแนวตั้งบ้างล่ะ แตกแรงแนวตั้งครับจะเป็นนี่200ไซน์15ครับ200ไซน์15แนวแรงพุ่งลงมาอย่างนี้เลย แบบนี้เวลาหมุนรอบจุด G มันจะเป็นหมุนทวนหรือหมุนตาม นี่นะ ดึงลงมานี่นะครับ เวลาหมุนรอบจุด G จะเป็นหมุนทวนเข็มนะครับถ้าทวนต้องเป็นอะไรแล้ว เป็นบวกนะทวนเป็นบวกนะครับ F คือ200ไซน์15ครับนี่นะ F แล้ว D ล่ะ D คือระยะเล็กๆตรงนี้เลยครับเนี่ยระยะนี่เลยตรงที่พี่กำลังใช้เมาส์ชี้อยู่นะเห็นไหมระยะจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง ซึ่งมันก็คือแค่50มิลนั่นเองครับ50มิลเป็นเมตรก็ 0.05 โอเคไหมครับ 0.05 เมตรนั่นเอง จบไปแล้วนะครับแรงตรงนี้ก็จบไปแล้ว แรง200ผ่านไปถัดไป120ครับ120แตกแรงมา120 คอส70ครับ แนวแรงเป็นแรงแนวนอนนี่แนวแรงแนวนี้เลยนะครับ เวลาหมุนรอบจุด G ก็จะหมุน ทวนเข็มนี่ถูกไหม ทวนเข็มก็ต้องเป็นบวกนะครับ บวก120 คอส70ครับส่วนระยะ D ก็จะเป็นนี่เลยครับระยะจากจุด G ไปตั้งฉากกับแนวแรงนี่ ซึ่งมันเมื่อกี้เลยเคยทำไปแล้วนะเมื่อกี้มันได้520ลบ50ก็เหลือ470ก็คือ 0.47 ครับ โอเคไหม 0.47 นะอันนี้สำหรับ120 คอส70นะครับผ่านไป ถัดไปครับเป็น120ไซน์บ้างล่ะแนวนี้ครับนี่แนวนี้120ไซน์70บ้างล่ะ แนวแรงพุ่งลงมาอย่างนี้เลยฮะ เวลามันเกิดโมเมนต์รอบจุด G มันก็จะเป็นโมเมนต์ตามเข็มนะตามเข็มเป็นลบนะครับ120ไซน์70คูณกับระยะ D ตรงนี้ครับที่พี่กำลังหยักๆอยู่นี่นะ นี่เลยฮะตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับใช่240ข้างบนไหมบนกับล่างตรงนี้เท่ากันไหม ต้องเป็น240ลบใครด้วย ลบตรงนี้50ด้วยครับ ถูกไหมครับลบ50ตรงนี้ด้วยดังนั้นก็เหลือ190 0.19ครับ โอเค หมดแล้วหรือยังครับตอนนี้ โมเมนต์ที่เกิดจากแรงหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันยังมีโมเมนต์ของแรงคู่ควบอยู่ด้วยนี่ใช่ไหมตัวนี้หมดแล้วนะเหลือตัวนี้ครับ ทวนเข็มตัวนี้ก็ทวนเข็มดังนั้นก็สามารถบวกต่อได้เลยทวนเป็นบวกอยู่แล้วนี่ ถูกไหมครับทวนเป็นบวกอยู่แล้ว ดังนั้นก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับมันได้เป็นลบ 63.34 นิวตันเมตรครับ น้องๆครับที่มันติดลบหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าทิศจริงๆแล้วมันต้องสวนทางกับที่เรากำหนดเนาะ ดังนั้นจริงๆแล้วมันคือ 63.34 นิวตันเมตรทิศต้องเป็นทิศเลย ตามเข็มนั่นเองครับโอเคไหมทิศตามเข็มนะ โอเคได้โมเมนต์รอบจุด G มาแล้วครับน้องๆครับตอนนี้แหละเราสามารถแทนแรงทั้งหมด แล้วก็โมเมนต์ นะครับ ที่จุด G ได้เรียบร้อยแล้วนะครับที่จุด G ได้เรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวัตถุของเราอยู่อย่างนี้ นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วจุด G อยู่นี้นะ จุด G นะครับมาดูกันเลย ไอแรงรับของเราเนี่ย Fx เราเป็นเท่าไหร่นะ212ชี้ทางขวาใช่ไหม นะครับ 212.14 นะชี้ขวานี่คือ Fx นี้ครับ หรือเรียกก็เป็น Rx ก็แล้วกันนะตัวนี้ แล้วก็ Ry ของเราก็ชี้ลงครับนี่ แบบนี้ ถ้าเราจะเขียนไอตัว R ของเรามันก็คือเส้นนี้เลย แนวทะแยงออกมาตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้ นี่ก็คือ R นั่นเองแต่ว่าพี่ขอละทิ้ง R ไปก่อนนะตรงนี้ครับ ขอละทิ้ง R ไปก่อนนะครับ โอเคแล้วโมเมนต์ล่ะครับน้องๆโมเมนต์มันเป็นยังไงโมเมนต์เป็นทิศตามเข็มครับแบบนี้ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด G ครับโอเคครับตอนนี้เราสามารถเขียนระบบอยู่ในรูปของแรงและโมเมนต์คู่ควบได้แล้วนะครับถัดไปครับเราจะต้องกำจัดให้โมเมนต์จุด G หายไปครับโดยการย้ายแรงกันนิดหน่อยนะครับ พี่จะใช้วิธีย้ายแบบนี้เลยนะลองดูนะครับนี่นะจุด G อยู่นี่นะครับ จุด G อยู่นี่ เดี๋ยวเรามองไปทีละอันนะครับ เรามองไปที่ ry ก่อนนะ ry เป็นแรงแนวตั้งนะ พี่ถามหน่อยว่าแรงแนวตั้งตัวเนี้ย ถ้าพี่จะขยับมาทางขวาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าขยับมาทางขวาเป็นระยะ x นะ มันก็จะเป็น ry แบบนี้นะครับ พี่ถามว่าเราจะขยับไปทางขวาหรือไปทางซ้ายรอบจุด G ดีครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดโมเมนต์ตาม บางคนบอกพี่ไม่เห็นเข้าใจเลย อย่างนี้นะ เอาใหม่ จุด G อยู่นี่ ถ้าพี่ขยับ ry ไปทางซ้ายมันก็จะอยู่อย่างนี้ นี่ ry นี่ และระยะตรงนี้พี่ก็จะเรียกว่าเป็นระยะลบ x แล้วกันนะ ขยับมาทางซ้าย เวลามันหมุนรอบจุด G มันก็จะเกิดโมเมนต์อะไรครับ โมเมนต์ทวน ถูกไหม แต่โมเมนต์รอบจุด G เราเป็นโมเมนต์ตามนี่ ดังนั้นมันจริงๆมันต้องขยับมาทางขวาครับ เพื่อจะให้เกิดโมเมนต์ตาม ตามนี้เลย ตามซิกมา mg นี่เลย ดังนั้น ry เนี่ยครับ ควรจะต้องเลื่อนมาทางขวาเป็นระยะ x หน่วย เพื่อที่จะให้เกิดโมเมนต์เท่ากับ mg ดังนั้นเราก็จะตั้งบอกว่าซิกมาโมเมนต์ G เท่ากับ ry คูณกับ x มันจะต้องมีค่าเท่ากันเลยนะครับซิกมาโมเมนต์เนี่ยเราได้เป็น 63.34 ใช่ไหม ry ของเราเมื่อกี้ถ้าจำได้นะเป็น 244.53 นะครับ แล้วก็คูณกับค่า x ที่เราเลื่อนมา เราก็ย้ายไปหารนะครับ ค่า x เราก็จะได้ออกมา 0.259 เมตร นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่า x คืออะไรวะ ถัดไปครับ พี่ถามอีกนิดนึง มาดู rx กันบ้าง rx เนี่ย ถ้าพี่เลื่อนขึ้นกับเลื่อนลงอ่ะ เลื่อนทางไหนดี มันถึงจะเกิดโมเมนต์ตาม เอามาดูนะ จุด G อยู่นี่นะครับ ถ้าพี่เลื่อน rx ลงมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ rx เป็นแรงแนวนอนใช่ไหมเลื่อนลงมาเป็นระยะ y เวลามันหมุน มันก็จะหมุนเป็นโมเมนต์ทวนนะ แต่เราต้องการให้มันหมุนเป็นโมเมนต์ตามครับ ดังนั้น rx ของเราเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ครับ นี้เป็นระยะ y หน่วยนะครับ เป็นระยะ y เพื่อให้เกิดโมเมนต์เท่ากันกับ mg ซิกมา mg นะครับ ลบอันนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นเราก็บอกได้ว่า เฮ้ย อย่างเงี้ยแสดงว่า rx เนี่ย คูณกับระยะ y อ่ะ มันจะเท่ากับซิกมาโมเมนต์รอบจุด G ครับ 63.34 rx ของเราคือ 212.14 y เราก็ไปหารครับ ได้ y ออกมาเป็น 0.299 ครับ เมตร น้องๆครับ การที่เราย้ายแบบนี้ มันจะทำให้โมเมนต์รอบจุด G อ่ะหายไป มันจะทำให้โมเมนต์รอบจุด G หายไป มาดูรูปสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ สุดท้ายท้ายสุดก็คือว่า เรารู้แล้วแหละครับว่าแรงลัพธ์ของเราเนี่ยมันจะ ผ่านที่จุดไหนมาดูอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือจุด G นะจุด G ของเรานะครับ อันนี้คือแกน x นะแนวนอนนะครับเป็นแกน x และแนวตั้งนี้เป็นแกน y โอเค เรามาพลอต x ตัวนี้ก่อนครับ x ตัวนี้บอกว่า x อยู่ที่ 0.259 นะ สมมติประมาณนี้แล้วกันนะ นี่คือระยะ x ครับ x เท่ากับ 0.259 นะครับ เสร็จแล้วระยะ y เรา 0.299 นะครับ ข้างบนนี้อ่ะ 0.299 เมตรครับ นี่ ไอ้2จุดนี้นะครับ ถ้าเราไม้บรรทัดลากแล้วก็ ทาบระหว่างจุด2จุดแล้วขีดลงมาเลยครับ อันนี้แหละมันคือจุดที่แรงลัพธ์ตัดผ่านนะครับ นี่นะ จุดที่แรงลัพธ์ตัดผ่านนะครับ แรงลัพธ์ของเราเนี่ยมันจะเฉียงลงนี่นะ นี่ดูข้างบนนี้มันจะเฉียงลงแบบนี้ นี่คือแรงลัพธ์ R ของเรานะครับ นี่แหละคือแรงลัพธ์ที่มันจะตัดผ่านที่วัตถุของเรานี้นะครับ ก็คือ 212 จุดเท่าไหร่นะ 14i นะครับลบ 244.53j นั่นเอง สรุปได้ว่าการที่เราคิดแบบนี้ครับ สูตรนี้นะที่เราใช้เนี่ย น้องสังเกตนะครับว่าถ้าเป็น rx มันจะใช้ระยะ y ตลอด แล้วก็ถ้าเป็น ry จะใช้ระยะ x ตลอดนะครับ เพียงแต่แค่จะดูตามรูปเฉยๆว่ามันจะเลื่อน ry เนี่ยมันจะเลื่อนไปทางขวาหรือไปทางซ้าย rx มันจะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง เลื่อนให้มันเกิดโมเมนต์เดียวกับโมเมนต์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นโมเมนต์ตาม มันก็จะเลื่อนไปทางขวาเพื่อให้เกิดโมเมนต์ตาม rx มันจะเลื่อนขึ้นเพื่อให้เกิดเป็นโมเมนต์ตามเช่นเดียวกัน แล้วแทนเข้าไปในสูตรนี้เลย เราก็จะหาระยะที่มันตัดแกนได้นั่นเองครับ สรุปได้ว่า resultant ของเราคือเท่านี้ แล้วมันจะตัดผ่านวัตถุของเราที่ระยะ x เป็น 0.259 วัดจากจุด G นะครับ มาทางขวาบวก แล้วก็ ระยะ y เป็น 0.299 วัดจากจุด G ขึ้นมานะครับ แบบนี้แหละเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อนี้นะครับ เราหา resultant ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไหมครับ พอจะเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากถูกใจให้พี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ ในตัวอย่างถัดไป แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ